สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมครูโก้และ
ครูฟ้าใหม่ วันนี้เลิกเรียนพอดีเลยนะคะ
แกะกล่อง
ก็เลยได้มาออกด้วย
เกิดใหม่เกิดใหม่
Unbox อีกแล้ว
จากร้าน UB Runner นะครับเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับอันนี้ซื้อเอง
วันนี้ซื้ออะไรมาคะ
รองเท้า อีกแล้ว คู่แรกของเดือนนะครับเพราะว่าวันนี้วันที่2นะครับ คนนี้ทักมาบอกวันนี้เป็นภาระเปลี่ยนคอร์ดนะครับ
ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยมากนะคะ
แต่คู่นี้สงสัยยังไม่ได้ใส่วันนี้
ทำไม
ฝนตก แล้วก็ไปวิทยาภาระด้วยมันเป็นคอร์ดยางอะมันเปื้อน เพราะว่ารองเท้าคู่นี้นะครับ เป็นรองเท้า ที่ผมชอบมาก
เอเปกเหรอ
ๆใช่แล้ว
ทำไมอะ ทำไมซื้อมีเอเปกมาอีกเหรอ
ดูกล่องก่อน กล่องน้อยๆแบบนี้
เฮ้ย เฮ้ยจะมีแล้วไม่ใช่เหรอ
ของใครล่ะดูไซส์ก่อน Apexbeat Swift นะครับ Platinum ของครูฟ้าใหม่ครับผม
ของใคร ฮะ
แอบสั่งไปลงโรงเรียนนะผมอาจจะได้ไม่รู้วันนี้คุมสอบอยู่ไปรษณีย์มาส่งนี่ไซส์
จริงอะ
เนี่ย25 เซนนะครับ7 US 40 EU
โอ้ my god ทำไมมันดูอันเล็กจัง ฉันใส่ได้ไหมเนี่ย
ใส่ได้ไซส์เดิมอ่ะ
เฮ้ย
เบามากเบามาก
เบาเนาะ
เฮ้ย เดี๋ยวขอ
โอ้ my god
เอากล้องนี้แป๊บนึงได้ไหม มาร์คเต้
สวัสด
เอากล้องหีน่อย
สวัสดีครับ
เต้หนีไปแล้ว
อุ้ยเอ้ย
กล้องกลับมาแล้ว
โอ้ยเบามากเลยอะโฟมนุ่มมากเลยเนาะ
โฟมตัวนี้เขาปรับใหม่ เป็นโฟม S Plus Power Foam เป็นโฟม P-Bax แบบ Super Critical
มีถุงเท้าไหมครับ
ถุงเท้าเหรอมีอยู่แถวนี้เอาสีอะไรวันนี้
ได้สีอะไรก็ได้เนื่องในโอกาสอะไรเนี่ย
เนื่องในโอกาส อะไรไม่รู้เพราะว่า
ก็คือ
เครื่องพนักงานจะได้ซื้อรองเท้าเพิ่มได้
ไม่ก็คือครูฟ้าใหม่อ่ะ ก็คือครูโก้เขามี Swift หลายคู่มากแล้วครูฟ้าใหม่อ่ะ จะจำเหมือนคือครูฟ้าใหม่อ่ะเพิ่งจะ แบบว่า ก็คือไม่ได้ใส่รองเท้าแบบหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าชอบคู่ไหนก็จะใส่ใส่ใส่อย่างนั้นอ่ะก็เลยยังไม่เคยลองเลยอย่างเงี้ยค่ะยังไม่เคยลอง Swift ยังไม่ได้มีโอกาสลองอะไรอย่างเงี้ยก็
อุ๊ย
เท่าไหร่
174 กรัมไซส์25 เซน
หรอ
โคตรเบาอ่ะ Swift เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่ เบา
อืม
นุ่ม
อืม
เด้ง วิ่งเร็ว แต่เราไม่รู้สึกว่าเร็วงงไหมครับ คือ
อืม
มันพาไปเร็วกว่าที่เรารู้สึกอะแล้ว heart rate มันจะต่ำมาก Swift นะ
อืม
คือผมสามารถวิ่งโซน1กับ Swift ได้ใน pace 535 ซึ่งคู่อื่นผมไม่สามารถทำได้เลย
อืม
นะครับ มันเป็นรองเท้าที่เบามากแล้วยิ่งเนี่ยมันดูโฟมมันดูฟูขึ้นน่ะไม่รู้อะ
โฟมนุ่มเนาะ
บอกไม่ถูกอะมันดูฟูอะนี่ดูเพื่อนๆดูนะครับ กล้องโฟกัสอะไรนะ
โฟมดูนุ่มอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมมันฟูมากอะโฟมมันฟูอะมัน
มีที่ใส่ไหม
เป็นรองเท้านุ่มฟูอะนะครับ Swift อะ
อืม ยังไม่เคยลองเลยนี่จะบอกว่าเป็น รองเท้า Swift คู่แรก ในชีวิตของครูฟ้าใหม่เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณครูโก้นะที่เอามาให้ลอง
โอ้จะบอกว่าบ้านผมนี่คือบ้านแห่ง
นุ่มจริง
Swift อะ
<laughs> ครูโก้เขาจะเป็นแฟนพันธุ์แท้
ผมนี่
ของ Swift เลยนะคะ เขาจะมี
FC Apexbeat Apexbeat รุ่นเก่า รุ่น Speed One ผมมี2คู่ อันนี้
เกือบทุกสี
Swift เขียวของคุณแม่นะครับ
อืม
Swift Run to Paradise ของผม Swift City Beat ของผม แล้วก็ Swift ขาวของผม
ที่ใส่อยู่ไหน
คู่หนึ่งแพลตินัม หยิบมาแล้วอ่ะวางนี่
โอเค
Swift นี่คือแบบเป็นรองเท้าที่ผมชอบชอบอ่ะเอ้ยเดี๋ยวช่างของคุณแม่ของคุณแม่ไซส์เดียวของครูฟ้าใหม่188 กรัมอุ้ยเบาลงไป10 กรัมอ่ะ เหลือ174เบาลงไป13 กรัม เป็นไงครับครูฟ้าใหม่
อืมเบา
นุ่มฟู Swift เนี่ยนุ่มฟูบอกเลย ไม่รู้สึกหรอกว่าเร็วอ่ะ ไม่รู้สึก แต่ถ้าวิ่งเมื่อไหร่อ่ะ รู้สึกเลย
อืม เบาดี
เดี๋ยวครูฟ้าใหม่ไป
ดีเลย
test อยู่
ชอบมาก สิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยคือเบามากเหมือน ไม่ได้ใส่เลยอะทุกคนมันแบบ
น้ำหนักพอๆกับ Bio Speed ว่างั้นเลย กังฟู
อ่า
น้ำหนักเท่าๆกับกังฟูนะครับสำหรับ Swift ตัวเนี้ย
อืม ใช่เบามากแล้วก็
สีไม่เหมือนกันนะกับตัว Run Through ใครมี Run Through นี่คนละสีกันนะครับ
ครูฟ้าใหม่เป็นคนที่หน้าเท้ากว้างอะแล้วพอเวลาใส่อันเนี้ยรู้สึกว่า มันไม่
ไม่บีบ
มันไม่บีบ
เพราะว่า Swift เนี่ย
กลางเท้าแล้วก็หน้าเท้าอะสบายมากคือแบบเหลือๆเลยแล้วก็อย่างที่บอกแหละเบาแบบ ติดเท้าเลยอะมันดีอะ
ผมเพิ่งสังเกตโฟมเทียบกับตัว Run Through นะครับในกล้องอาจจะไม่เห็นแต่ว่าถ้าดูอาคูฟ้าใหม่ดูนะ
อืม
เห็นไหมของ Run Through อะโฟมมันจะมีความใสๆกว่า
ใช่
ใสๆกว่าแต่ตัวใหม่อะโฟมจะมีความดูขุ่นกว่าแล้วก็เนื้อโฟมอะมันดูมีความละเอียดกว่าฟูกว่า
อืม
บอกไม่ถูกอะคือเนื้อโฟมมันไม่เหมือนเดิมอะนะครับ
อืมใช่
เบานุ่มฟูเด้งรุ่นนี้บอกเลยคือ
อืม ชอบเลย
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเพื่อนๆที่วิ่งระยะไกลวิ่ง long run อะไรเงี้ยคือ Swift อะผมมองว่าเป็นรองเท้าที่ เรียกว่าคู่เดียวจบได้นะครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้วิ่งแบบ pace 4ต้นๆอะไรเงี้ยแต่ถามว่าคนวิ่งอย่างนั้นใส่ Swift มีไหมมีแต่ถ้าสำหรับผมอะผมว่าคู่นี้นะ easy อันนี้คือกินขาดแล้วสบายแล้วทุกคนจะได้ pace ที่เร็วขึ้นด้วย long run เหมาะเพราะว่ามันนุ่มมันสบายมันฟูมันเด้งนะครับแล้วก็อะไรอะ tempo นี่ก็ได้ผมว่าวิ่ง pace 4:00กับคู่นี้ไปแล้วก็วิ่งได้นะครับ2โลนะครับแล้วก็ interval อาจจะนุ่มไปนิดนึงสำหรับ interval แต่ว่าได้นะถ้าเกิดว่าวิ่งข้างนอกที่ไม่ใช่ลู่ยางถ้าลู่ยางอาจจะไปใส่ตัวที่บางกว่านิดนึงนะครับ
อืม
upper อะบางบาง Swift เนี่ย
ใช่ เดี๋ยวต้องเอาเดี๋ยวไปลองดูนะคะ
บางมาก
นี่ตอนนี้ได้รองเท้า
คู่นะครับ
คู่
Swift Platinum
<laughs> โอเคไปลองกันแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าความรู้สึกให้ฟังนะคะสำหรับคนที่ใช้ครั้งแรกแล้วก็สำหรับสาวๆที่ ยังลังเลหรือว่ายังไม่ได้ดูรีวิวนะคะเดี๋ยวฟ้าใหม่จะไปรีวิวมาให้นะ
บอกเลยคนชอบรองเท้านุ่มเด้งเนี่ยถูกใจ Swift
อืม
เป็นรองเท้าที่ผมไม่ค่อยใส่ถ้าเกิดดูในเพจรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
ใส่แล้วใส่คู่อื่นยาก มันโกงเกินก็วิ่ง pace 535ผมวิ่งกับคู่เนี้ย pace 535 5โล heart rate 153โซน1แบบ ปกติถ้าใส่กับคู่อื่นถ้าวิ่ง pace เนี้ย heart rate ผมประมาณ160อ่ะ มันต่ำจริงมันแบบ นุ่มฟูเด้ง
อืม
แล้วพบกันใหม่นะครับกับคลิปรีวิวในครั้งหน้า ของ Apexbeat Swift นะครับซึ่ง ผมก็ยังไม่ได้ใส่เลยเพราะอะไรรู้ไหมฝนตกครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะครูโก้ขอขอบคุณนะคะ นี่ทีแรกจะไม่ได้หันแก้มให้แล้วนะคะ ที่ให้ของขวัญนะคะวันเป็นครบรอบแต่งงานก็แล้วกัน <laughs> แล้วก็คุณพ่อแม่หวังว่าก็จะมี Swift คู่ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
สีใหม่จัดไปเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีค่ะ